ป๊าดครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่ สีทองผ่องอำไพนะครับผม กับข้าวอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่อยากจะนำเสนอครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือหอมสยามนาหว่านครับผม อุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัย หัวใจเกษตรมาแล้วครับผม สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องนะครับผมมาท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอีกแปลงข้าวอีกแปลงหนึ่งนะครับผม ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรอยากสินำเสนอนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแปลงนาหว่านครับพี่น้องครับ เอารายละเอียดต่างๆเป็นจั่งใด เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ นี่เฮามาเบิ่งกล้องด้านนี้กันชัดๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ครับผม หอมสยามนะครับ นาหว่านจำนวน 12 ไร่ครับนะครับ พิกัดอยู่แฮปปี้การเกษตรนะครับผม สาขามหาสารคามเนาะ สำหรับแปลงนี้นะครับ สิเป็นแปลงนะครับ ในการทดลองในการเพาะปลูกนะครับ ในลักษณะของนาหว่านนะครับเนาะ เพื่อสิเปรียบเทียบนะครับ กับนาที่หยอดเอา นาที่ดำเอานะครับ ว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันจั่งใดนะครับผมนี่เนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มาเบิ่งฮวงกันครับผม สำหรับตอนนี้เนาะ นี่ครับผม โอ้ย อาจสิเช้าๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องป้องปายเฮาครับผม น้ำหมอกเต็มเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เบิ่งลักษณะของฮวงนะครับผมนี่เนาะ ป๊าด ใสกิ๊กเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเห็นเปียกๆนี่คือน้ำค้างเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นเบิ่งนะครับผมนี่ ดกคักปานหยังครับผม ป๊าด เบิ่งเนี่ย เป็นตาสอนให้เนาะ ป๊าด สำหรับมื้อนี้น้ำหมอกลงจัดครับพี่น้องครับ เปียกไปเบิดเลยทีเดียวนะครับผม เอาเฮาย่างมาเบิ่งทางนี้ครับผม เอาแพนกล้องไปเบิ่งนะครับ นำกันเรื่อยๆเนาะ ให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับ นี่ครับผม ฮวงเต็มนะครับผม ใสกิ๊กเลยทีเดียว มาเบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม แกะเนี่ยคักครับผมนี่ ป๊าด เบิ่งเนี่ย ดกกระดอนะครับผม นี่ นี่ เหลียวไปทางใดมีแต่ฮวงครับ ป๊าด เบิ่งเนี่ย นี่ เอาเบิ่งความสูงครับพี่น้องครับ นี่ความสูง นี่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ประมาณเพียงแอวครับ 120 เซนครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นข้าวเจ้านาปีนะครับ ที่มีลักษณะต้นเตี้ยนะครับผม 120 เซนนะครับ บ่ล้มแม้แต่ต้นเดียวครับผม พี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับ มาเบิ่งไฮ่นาทางนี้ครับผม พี่น้องครับนี่ โอ้ย นี่ นี่ เบิ่งหมากบาดนี่ นี่ นี่ นี่ขาดโศกไปนะครับ วางฝน ตก หัวสุดท้ายวางได้ไหนนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าเขาเฮาแก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เนาะ เบิ้งเบิ้งครับผม นี่ เอามาเบิ่งอีกให้ทั้งหนึ่ง นี่ต้น พึ่งถอกหลังๆหมู่นี่ครับผมนี่ใสกิ๊กเลยทีเดียวนี่กอเดียวได้ครับนี่ต้นเดียวกอเดียวนี่ ผลปรากฏว่าปาดบางเนี่ยขนาดกอเดียวต้นเดียวนะครับนี่ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของผลผลิตครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งจากงานวิจัยนะครับผมของเจ้าของสายพันธุ์เพิ่นนะครับก็คือสวทช.เพิ่นบอกว่า1ไร่นะครับ ได้ผลผลิตมากกว่าข้าวมะลิถึง 2.1 เท่านะครับผมนี่เนาะ เรื่องของผลผลิตเนี่ยบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ เวลาเฮาสิทำการ เอาไปหุงครับพี่น้องครับอันนี้ถอกใหม่ๆบ่ทันแก่นะหมูเนาะ เป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมครับพี่น้องครับ เหมือนกับข้าวมะลินะครับเลยทีเดียวนะครับผม เอานี่ก็เลยมาบอกจาให้พี่น้องปอกไปได้รับฟังกันนะครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับข้าวที่มีชื่อว่า ข้าวหอมสยามนะครับข้าวเจ้าพันธุ์เตี้ยนาปีนะครับผม ลำต้นแข็งแรงนะครับแตกกอได้ดีนะครับผมแล้วก็มีระแงะจับถี่เลยทีเดียวนะครับผม ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็ มีลักษณะอ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผมนี่เนาะ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ092ครับ5164252นะครับผม แล้วก็065ครับ0495999นะครับผม สามหมายเลขโทรศัพท์นะครับสำหรับพี่สำหรับน้องในการประสานงานมานะครับมีพันอยู่บ่หลายเด้อครับพี่น้องครับนี่ฝ้าวจองมาโดยด่วนเลยทีเดียวนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงาน แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับขอลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผมสำหรับรวงของหอมสยามครับ